พอจะมาอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ฟังอีก โอเค คลิปนี้พ่อจะอ่านตอน ลักษณะผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ลองมาฟังดู ครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนี้ลูก ภิกษุทั้งหลาย พึงทราบบุคคลมีศรัทธาเลื่อมใส โดยฐานะสามประการ สามประการเป็นอย่างไร คือ 1. เป็นผู้ใคร่ที่จะเห็นท่านผู้มีศีล 2. เป็นผู้ใคร่ที่จะฟังธรรม 3. มีใจปราศจากมลทิน คือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้ และการแบ่งปัน ภิกษุทั้งหลาย พึงทราบว่าคนมีศรัทธาเลื่อมใส โดยฐานะสามประการอย่างนี้แล นี่คือลักษณะของผู้มีศรัทธาเลื่อมใสลูก จ้า นะลูกโตไป ถ้าลูกมีศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า ลูกก็ พยายามเข้าหา ผู้มีศีล พยายามฟังธรรม และก็ ละความตระหนี่ โอเคไหม ครับ เก่ง เข้าใจด้วยเหรอ เข้าใจที่พ่อพูดเหรอ <laughs>